ถ้าสมมติว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเราลงไปช่วยคนที่จะเสียชีวิตอยู่คนหนึ่งก็คือเรานะคะ เรามีหน้าที่แค่โทรได้อย่างเดียว ถ้าไม่มั่นใจให้โทร 1669 ทันทีนะคะ 2ดูความปลอดภัยเสร็จนะคะ อันดับ 2 ก็คือเข้าปลุกคนไข้ถ้าปลอดภัยแล้ว ด้วยการตบบ่าสองข้างของคนไข้ คุณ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 ตบค่อนข้างดังอยู่เนาะก็ดูตามถ้าสมมติว่าเด็กน้อยก็ไม่ต้องตบแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ ตบค่อนข้างแรงอยู่ ก็เข้ากับเป็นการปลุกเรียกเขา ถ้าเขาไม่ตื่นอันดับ 3 นะคะ ให้โทรขอความช่วยเหลือที่เบอร์ 1669 ไม่ต้องโทรเข้าโรงพยาบาลต้องเข้าอะไรเลย 1669 อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ ให้เราเปิด speakerphone เปิดลำโพงนะคะ โทรไปด้วยแล้วก็ดูคนไข้ไปด้วย เขาจะบอกขั้นตอนเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เขาจะถามว่าสถานที่เกิดเหตุที่ไหน มีคนกี่คน เขาเป็นอะไรก่อนหน้านี้ก่อนที่เรามาเจอ คือเขาจะถามค่อนข้างละเอียดเนาะ แล้วก็บอกพิกัดได้ แล้วก็ เขาก็จะประเมินเราว่า เราสามารถทำได้ขนาดไหน เจ้าหน้าที่เขาจะบอกเลยว่าคุณต้องทำเนาะ เห็นคนอยู่รอบข้าง เราสามารถเรียกขอความช่วยเหลือด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติ ช่วยโทรเรียก 1669 พร้อมเครื่อง AED มาด้วยค่ะ อันนี้เครื่อง AED เนาะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็บอกเขาแค่ว่าโทรเรียก 169 เวลาที่เราบอกเขาให้เราสบตากับเขาด้วย เพราะบางทีเราพูดขึ้นลอยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รู้ว่าบอกใครเนาะเราพยายามที่จะสบตาเขาเวลาที่เราบอกเขาว่าให้เขาโทรเรียกให้ระหว่างที่เราอยู่กับคนไข้ นะคะทางเดินหายใจ สมมุติว่าเป็นคนไข้นะคะ มือข้างหนึ่งนะคะ กดตรงหน้าผากนะคะ แล้วก็เชยคางคนไข้ขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็มองสายตาต้องมองลงมา จะต่ำลงมาอีกนิดนึงก็คือจุดตรงนี้นะคะ ในการวัดนะคะ วัดที่จะวางปั๊ม พอเราได้จุดเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้มือข้างที่ถนัดลงก่อนตามด้วยข้างที่ไม่ถนัดนะคะ ในการปั๊มก็คือใช้มือประสานกันข้างหน้าน้องแอมยกมือขึ้นวางขวาแล้วก็เอาข้างที่เราถนัดแล้วก็ซ้ายวิ่งได้นะคะ ฉะนั้นเวลาปั๊มพยายามให้มืออยู่จุดเดียวเนาะ จะปั๊มอัตราเร็วขนาดไหนก็คือ 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะคะ มันก็จะนับเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 ไปเรื่อยๆ จะสเต็ปประมาณนี้นะคะ ความลึกลึกขนาดไหน ลึกก็ลึก 2 ถึง 2.4 นิ้ว หรือว่า 5 ถึง 6 เซน นะคะ อันนี้ในผู้ใหญ่ แต่ถ้าในของเด็กก็จะประมาณ 4 เซนของเด็กโตนะคะ ของเด็กเล็ก 4 เซนของเด็กโตก็จะประมาณ 5 เซนนะคะ วิธีการปั๊มก็จะปั๊มเหมือนกัน สามารถปั๊มคนเดียวไปได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนเราต้องปั๊มกี่นาทีก็คือปั๊มแค่ 2 นาทีก็คือ 5 รอบ นับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ไปถึง 30 อย่างเงี้ย 5 รอบนะคะ เราถึงจะ เปลี่ยนให้อีกคนนึงมาก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็คือต้องเตรียมเพื่อนแล้วว่า คุณต้องใกล้ครบ2 นาทีแล้วก็คือให้เพื่อนมาเปลี่ยนกับเราเพื่อ ลดระยะคือเปิดทางเดินหายใจแล้วก็ช่วยหายใจอีกให้เป่า2 ครั้งนะคะ ปั๊ม30ช่วยหายใจ1ปิดจมูกด้วยดึงลงมามือที่อยู่ข้างบนนะคะเวลาที่เราจะเป่าลมเข้าเป่าขนาดไหนก็คือเป่าพอประมาณแค่สังเกตดูว่าหน้าอกของคนไข้กระเพื่อมไหม ถ้าไม่กระเพื่อมก็คือลมไม่พอเอาแค่ให้รู้สึกว่ามันพองขึ้นแค่นั้นเวลาที่เราเป่านะคะให้เอามือที่เชยกดหน้าผากของคนไข้บีบจมูกคนไข้ด้วยแล้วก็เชยคางขึ้นแล้วก็เป่าหนึ่งรอบเป่าอีก2เสร็จแล้วเป่าเสร็จก็คือปั๊มอันนี้คือนับรอบที่1นะคะ ปั๊มก็คือจะขึ้นรอบที่2อันนี้เขาคิดเป็น1รอบ นะคะเราจะปั๊มทั้งหมด5รอบก็คือ1ไซเคิลเพื่อนถึงจะมาเปลี่ยน เนาะ ถ้าสมมุติว่าด้วยสถานการณ์โควิดหรือว่าโรคระบาดเราไม่มั่นใจว่า คนนี้เขาปลอดภัยไหมเขามีโรคประจำตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ปั๊มไม่ผิดนะคะเราไม่เป่าไม่ผิดนะคะให้ปั๊มอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนเป็นคนในครอบครัวเราที่เรารู้จัก เราสามารถเป่าช่วยได้นะคะอันนี้ถ้าการเป่าช่วยก็คือเปอร์เซ็นต์ของการช่วยชีวิตก็จะเยอะขึ้นกว่าที่เราไม่เป่าเนาะแต่ถ้าทาง ที่เขาศึกษามาแล้วก็คือปั๊มอย่างเดียวก็ได้เนาะด้วยการลดความเสี่ยงของเราเองกลัวเราติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ให้ปั๊มได้อย่างเดียวก็ได้เนาะจะรอจนกว่ากู้ชีพจะมานะคะถ้ากู้ชีพมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของกู้ชีพต่อไปก็ถ้าเรายังมีแรงอยู่เราก็ผลัดกับกู้ชีพในการช่วยปั๊มก็ได้ นะคะเพราะว่าแรงผู้ชายจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว นะคะเปิดทางเดินหายใจอะไรเสร็จแล้วช่วยเป่าเสร็จแล้วก็คือครบรอบเท่านั้นค่ะแล้วก็ทำวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าบุคลากรทางการแพทย์จะมานะคะสำหรับเครื่อง AED ไม่มั่นใจว่า ต่อไปนี้มันอาจจะได้มีในสถานที่ราชการด้วยเนาะ